แขงนีั้หาลูกคืนตะแบงก็โไปมอคืนตอกคืนเลยมามามาแล้วคนตัน้หักนามาอยบมาแงเันนี้ไปเขาวงก

那你那个二分之八多

不用你带。

Terima kasih telah menonton!